พบกันอีกครั้งกับคอนโดยอดฮิต ขนาด สอง ห้องนอน ใกล้ตัวเมืองมาพร้อมกับวิวภูเขาที่คุณไม่ควรพลาดสักวินาทีเดียวกับคอนโดฮิมมาการ์เด้นวูดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับออม Perfect Home อีกครั้งนะคะ วันนี้คอนโดที่ออมพาเพื่อนๆมาชมในวันนี้ก็จะเป็นคอนโดฮิมมาการ์เด้นตึกวูดนะคะ เป็นคอนโด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำขนาด ห้าสิบสี่จุดสามเจ็ด ตารางเมตรนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกของคอนโดเนี่ยก็มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสห้องประชุมนะคะ แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยรปภและกล้อง ซี ซี ที วี นะคะ สิ่งใกล้เคียงกับคอนโดนะคะ จะใกล้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏ สนามกอล์ฟลานนา แล้วก็โรงพยาบาลลานนา เพียง ห้า นาทีถึงค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวออมมาพาแนะนำห้องที่ออมพามาชมในวันนี้นะคะ ในส่วนแรกเลยเนี่ยก็จะมาพบกับนี่เลยค่ะ ประตู digital door lock เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แตะคีย์การ์ดแล้วก็สามารถเข้าห้องได้เลยนะคะ ในส่วนของประตูเนี่ยก็เป็นประตูไม้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นล็อกสองชั้น ก็คือล็อกตรงประตูอัตโนมัติตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ล็อกของตัวประตูค่ะ แล้วก็ ของประตูเนี่ยจะมี ขาปิดประตูอัตโนมัติที่ปิดโดยระบบไฮดรอลิก <laughs> ข้างบนด้วยค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ ตัวคอนโดเนี่ย built-in มาให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือจะมีชั้นวางของสามชั้นที่ใส่ของได้ เออท่านผู้ชมสามารถ ปรับเปลี่ยนตามสไตล์ของตัวเองได้เลย แต่โซนเนี้ยก็จะเป็นโซนของเครื่องซักผ้า ห้องนี้ก็คือให้เครื่องซักผ้าพร้อมเลยนะคะ ในตรงนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟค่ะ แต่โซนเนี้ยก็อาจจะไม่สามารถย้ายได้ เพราะว่าเขาติด ช่องระบายน้ำอะไรตรงนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ ตรงนี้เลยก็จะเป็นตู้ built-in ที่ built-in มาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นตู้ built-in ไม้ ก็คือจะเป็นโซนของห้องครัวเนาะ ในส่วนของห้องครัวเนี่ยก็จะมี ตู้เย็น เตาไฟฟ้าแล้วก็ฮูดดูดควัน อีกทั้งอ่างล้างจานที่มีพื้นที่ในการประกอบอาหารเยอะมากๆค่ะตรงนี้ แล้วก็ชั้นวาง หลายชั้นเลย ลิ้นชักหลายชั้นเลยค่ะ ในส่วนของห้องเนี้ยก็คือจะมีการตกแต่งเป็นโทนสีน้ำตาลเนาะแล้วก็มีพื้นไม้ลามิเนตนะที่ป้องกันรอยขีดข่วนแล้วก็ป้องกันน้ำได้ดีด้วยค่ะส่วนตัววอลเปเปอร์ตรงเนี้ยก็คือจะมีก็คือสามารถเปลี่ยนได้โซนนี้จะเป็นสีครีมส่วนโซนตรงนี้จะเป็นลายดอกไม้ค่ะแล้วก็โซนของห้องห้องครัวเนี่ยก็จะมีมาพร้อมกับโต๊ะรับประทานอาหารนะคะสำหรับสี่ท่านเลยค่ะ ในส่วนถัดมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นที่เชื่อมกับห้องครัวตรงเมื่อกี้นะคะในส่วนของห้องนั่งเล่นมาพร้อมกับตู้ชั้นชั้นวางทีวีที่ built-in ติดกับตัวห้องเรียบร้อยค่ะแล้วก็มาพร้อมกับโซฟาด้วยนะคะโซฟาก็คือนั่งสบายมากๆเลยค่ะ ในส่วนของ ถัดมานะคะอ๋อแล้วก็โซนห้องนั่งเล่นเนี่ยมาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศอีกหนึ่งตัวค่ะ ก่อนเราจะออกสู่โซนระเบียงนะคะตรงนี้เลยมาพร้อมกับ ผ้าม่าน ทึบแสงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นมุ้งลวดที่ใช้ป้องกันแมลงเป็นแบบมุ้งลวดแบบใหม่ที่ไม่ใช่แบบที่กินพื้นที่อะค่ะท่านผู้ชมตรงนี้ก็คือสามารถพับเก็บได้หากเราไม่ต้องการเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนถัดมากันเลยนะคะท่านผู้ชมส่วนถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงออม คิดว่า เออระเบียงตรงนี้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะตรงนี้เราสามารถเปิดประตูได้สองชั้นนะคะก็คือสามารถเปิดรับลมเข้าห้องให้แบบอากาศถ่ายเทได้แล้วก็ระเบียงเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยเป็นทิศตะวันตกนะคะที่เราจะสามารถมองพระอาทิตย์ยามเย็นได้อย่างสวยงามนะคะแล้วก็วิวของห้องเนี่ยออกมาจะเจอกับวิวภูเขาเลยค่ะเป็นลูกๆเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยส่วนตัวระเบียงเนี่ยค่อนข้างกว้างออมคิดว่าตรงนี้สามารถนำโต๊ะมาจิบกาแฟยามเช้าก็ได้ค่ะคือสวยมองวิวภูเขาสวยงามหรือเราอยากจะทำเป็นโซนของ ตากผ้าก็ได้เหมือนกันตรงนี้คือรับรับแสงได้ดีค่ะแล้วก็นี่ค่ะตรงนี้นะคะท่านผู้ชม ถามมาในคลิปที่แล้วว่าตรงนี้คืออะไรทำไมไม่แนะนำตรงนี้คือเป็นส่วนของเก็บคอมเพรสเซอร์แอร์นะคะไม่ไม่ได้แบบเป็นห้องที่ปิดทึบเนาะในในตัวของโครงการเนี่ยเขาทำเป็นตกแต่งแบบระแนงไม้นะคะก็คือถ่ายเทได้สะดวกเลยที่เขาทำอย่างนี้ก็เพื่อแบบป้องกันนกด้วยค่ะก็คือนกจะไม่สามารถเข้ามา ทำรังตรงนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนถัดไปกันเลยค่ะท่านผู้ชม มาดูในส่วนของห้องนอนเล็กกันนะคะ เดี๋ยวออมจะพาแนะนำชมห้องนอนเล็กเนี่ยก็จะประกอบกับเตียงเตียงตรงนี้ให้มาเป็นเตียงสามฟุตเนาะก็คือแบบกระทัดรัดก็คือสามารถนอนได้หนึ่งท่านนะคะ แล้วก็ห้องตรงนี้เนี่ยก็จะรับแสง ดีเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็น เอ่อตู้ built-in ติดกับตัวห้องเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจกที่เห็นทั้งตัวเลย ในส่วนของตรงนี้ค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ มาพร้อมกับกระจกบานใหญ่เหมือนกัน แล้วก็สาวๆชอบแน่นอนเพราะว่าแต่งหน้าได้อย่างสวยงามค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของห้องถัดไป อ๋อ ห้องนี้ให้เครื่องปรับอากาศมาอีกหนึ่งตัวค่ะ ระหว่างทางจะเดินไปห้องนอนใหญ่นะคะ จะพบกับห้องน้ำในตัวเอ่อของห้องนี้นะคะ มาพร้อมกับสองห้องนอนสองห้องน้ำเนาะแต่ห้องอาบน้ำจะใช้ร่วมกันค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็คือไม่แย่งกันขับถ่ายแน่นอนมีสองห้องเตรียมพร้อมให้ แต่การอาบน้ำอาจจะต้องใช้ร่วมกันที่เป็นห้องเชื่อมกันนะคะ ในส่วนถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นของห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่มาพร้อม กับเตียงหกฟุตนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะคือ ตู้เสื้อผ้าที่ built-in ติดกับตัวห้องแล้วนะคะ สามารถเปิดได้สองฝั่ง ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีไฟอัตโนมัติ ที่เปิดปุ๊บแล้วก็ไฟมันจะติดเองโดยอัตโนมัติค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศอีกหนึ่งตัว ในโซนนี้ก็จะเป็นส่วนของ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็คือสาวๆก็คือชอบ เพราะว่ากระจกใหญ่มองเห็นชัดเจนค่ะ ตรงนี้วอลเปเปอร์ก็คือ ตกแต่ง ด้วยลายดอกไม้เนาะ แล้วก็ ห้องนี้ก็คือตกแต่งด้วยไฟหลุม ก็คือเวลานอนกลางคืนก็จะไม่แสบตาก็คือ ก็คือนอนสบายพักผ่อนสบายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ให้ ผ้าม่านมาครบเซตเลยค่ะ ห้องนอนนี้นะคะจะจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวหนึ่งห้องค่ะ แต่ใช้ห้องอาบน้ำร่วมกันกับห้องน้ำเมื่อกี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับห้องที่ออมพามาชมในวันนี้ เดี๋ยวออมก็มาทบทวนรายละเอียดให้กับท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ห้องนี้นะคะอยู่ที่คอนโดฮิมมาการ์เด้นตึกบูดนะคะ เป็นห้องขนาด ห้าสิบสี่จุดสาม ตารางเมตรนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกของคอนโดเนี่ยก็มีสระว่ายน้ำฟิตเนสห้องประชุม แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สถานที่ใกล้เคียงของคอนโดนะคะ ก็จะมีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ แล้วก็สนามกอล์ฟลานนานะคะ เดินทางไป ห้า นาทีถึงเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆนะคะ สามารถเม้นสอบถามกันในคลิปใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะอยากนัดหมายดูห้องสามารถโทรนัดหมายออมได้ตามเบอร์ที่ปรากฏขึ้นด้านล่างหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ